อยู่โรงแรมอีกมื้อนึง ขึ้นไฮเวย์เลยเด้อจ้ะเด้อบ่ได้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้ก็เตรียมตัวที่จะเดินทางแล้วนะคะ วอพิษตอนนี้ก็จะไปกิน breakfast ก่อนนะคะ แล้วก็เดินทางวันนี้ไม่ไกล สี่ร้อย กิโล สี่ร้อย กิโลไปหอดสายภาคทางตอนเหนือของ อ่า โอ้ พี่น้องขึ้นบอก เยอรมันจ้ะ ตอนนี้อยู่ท้องทางตอนกลางๆเนาะ ดอร์ทมุนด์ เมื่อคืนนี้ก็นอนอยู่นี่นะคะอัปเดตใหม่อ่ะสี่หกหกเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวกลับมาจัง ให้เบิ่งอีกทีหนึ่งนอนบรับพยาละกูนครอก เออ นะคะ นี่ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวกลับมาจังอัปเดตให้เบิ่งอีกทีหนึ่งเด้อพี่น้องว่าเป็นแนวใดห้อง นี่ยังบ่เก็บปานใด เดี๋ยวลงไปกินข้าวตอนเช้าก่อนนะคะ โอ้ ไปกินข้าว <laughs> ไหนอัปเดตสิ ดูผมสิ ไป มาจ้ะ breakfast ไข่ต้ม ไข่ต้ม ขนมปัง นี่จ้ะ ขนมปังแฮมไข่ นูเทลล่า อ่า แยม ของพ่อใหญ่ ใช่ไหม
Maybe later. Thank you. No.
อืม C'est ça le sucre. C'est pas
Sucre.
salé, oui.
Sweet egg.
สวัสดีจากเยอรมันจ้ะ มันเดี๋ยวพี่น้องเนาะเดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวก่อนนะคะ เดี๋ยวจะไปเก็บข้าวของเนาะ นี่นอนจ้ะ สลัดฟู้ด ปิดท้ายแล้วอิ่มแล้วจ้ะ
C'est bon? You want more?
อืม
Fresh one?
ไปเก็บข้าวของค่ะซูเปอร์สตาร์ของ KPP ตึงตึงไปมันนี่หน้าสดชื่นสามสี่มื้อที่แล้ว เป็นโรคผู้หญิงอะนะพี่น้องมันนี่หน้าใครแน่จะน้อย นี่แหละถ้าเป็นโรคผู้หญิงเป็นมือนานของผู้หญิงอะนะสิวขึ้นเต็มเลยพี่น้องจ้ะแพ็คข้าวของก่อนนะคะ เดี๋ยวจะอัปเดตห้องให้ดูอีกครั้งหนึ่งอัปเดตใหม่เก็บกวาดเสร็จแล้ว ห้องก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เตียงคู่ อืม ประมาณนี้อายก็เก็บเสร็จแล้วของอายเลยแต่ของพ่อใหญ่เสื้อของเราให้เราเฮ็ดเอง เพราะว่าเขาเป็นระเบียบพอๆนะพี่น้องแต่สิบ่ถึกใจเราโอเคจ้ะ เตรียมพร้อมเดินทางไป มาดูหมากแบล็คเบอรี่ปานปลูกใหญ่แห้งทั้งๆที่มันแบบว่าเป็นธรรมชาตินะทุกคน นี่เห็นไหม ดูสิ เม็ดคือใหญ่มาก เมื่อย ถือกระเป๋าลงมาเมื่อยเลย เห็นไหม ดูสิ ปานอยู่ในห้างเม็ดบักใหญ่เลยทุกคนจ้ะป้าติโถมันบ่มีตรงใส่พี่น้องเลยแพ็คกับบ่ได้แล้วล่ะ เออ เอาพอซิม มันก็ค่อนข้างไปแล้วเสื้อขาวพอมานี่ นี่ ไปพี่น้อง พร้อมเดินทาง วันนี้เต็มอยู่ตามฝั่ง รู้สิทุกคนนี่เยอะมากว่างนี่โอ้มันมีถุงใส่ไหมพี่น้องอย่างหนึ่งใส่เสื้อขาวกางเกงกับสีครีมบ่ได้หรอกสี่ร้อยหนึ่งกิโลไปลูเบกไปจ้าทุกคนวันนี้ว่าช่อง
Uh, oui. You follow what I tell you, huh?
วี
Because I don't know if this is the proper one.
วีบาเพอเบมไปมันนี่เป็นโบฟิตพี่น้องกับสี่ร้อยโลบ่ได้ปานใด
Dans cinquante mètres, prendre à droite sur Wittekindstrasse. Prendre à droite sur Wittekindstrasse.
This way? ขึ้นไฮเวย์เลยเด้อจ้ะเด้อบ่ได้แบบอยู่ในเมืองนานน่ะนะ
Dans deux cents mètres, prendre à droite sur Im Rabenloh.
Oui. We have to turn around.
Continuez pendant huit cents mètres.
You continue.
Where but
Là.
We turn back, okay? We try to go back.
Yeah, yeah, yeah.
Continuez sur B un pendant un
Apparently. Voilà.
นี่ค่ะทุกคนเราออกมาแล้วนะคะ วันนี้ นี่พี่น้องก็สิเห็นว่ารถเอ่อสิบล้อหลายเด้อจ้ะเด้อเขาเจ้าขนส่งมันเป็นวันจันทร์เนาะคลิปนี้ก็จักสิลงมื้อใดล่ะพี่น้อง อืมรถก็สิหลายเนาะปกติแล้วมื้อนี้เพราะว่า วันจันทร์พร้อมแหละพี่น้องก็ฮู้ว่าวันจันทร์ประเทศใดก็คือๆกันอะนะ limit อยู่ในแค่หนึ่งร้อยนะ ดีแต่ว่ามันมีสามเลนเนาะปะเนาะที่ three line here so it's c'est pas grave เนาะ Ça va et toi?
Ça va.
Aujourd'hui, c'est pas fatigué, Jean?
Maintenant, on est sur l'autoroute.
Bien dormi?
Moi, j'ai bien dormi. Mais
<laughs> Moi aussi. <laughs> เห็นบ่พี่น้องเฮาก็แล่นได้ เพราะว่ามันมีสามเลนอะผู้ใดไวสุดก็ไปข้างพุ่นเฮาก็เลนแล่นเลนกลางได้ อืมมันก็ดี ถ้าว่าสองเลนนี่อายนี่ลี่แต่หลบแต่รถสิบล้อนี่ก็ผลึกแล้วพี่น้องเอ้ยเบิ่งฝั่งพุ่นแฮ่งหลายรถสิบล้อออกออกจากตรงนี้ไปก็ดี ดีแต่มื้อนี้สาธุอย่ามีฝนตก ถ้ามีฝนตกนี่ โอ้ยเจ็บตาแฮงเมื่อวานเจ็บเบ้าตาเลยอาย ไปฮอดยาไปฮอดโรงแรมกินแอสไพรินไปสองเม็ดเบเมล Ça va, Jean?
<laughs> Attends.
Problème?
Ah, ok.
พ่อใหญ่ไปจ่ายค่าน้ำมันนะคะ แล้วก็สิจอดเข้าห้องน้ำจ้ะ ค่าเข้าห้องน้ำอยู่นี่หนึ่งบาทค่ะหนึ่งยูโรคนละหนึ่งยูโร จอดกินกาแฟกาแฟพอดีแหละ ตอนนี้ก็สิเที่ยงพอดีเหลือแปดนาที มาไวอยู่ได้มันนี่นะ มันมีรถสิบล้อรถอย่างก็แม่นอยู่จ้ะ แต่ว่ามันก็บ่หลายมันเป็นสามเลน มันก็เลยไปไวจ้ะ ไปไวเลย ไปจอดเข้าห้องน้ำก่อนพี่น้องไปพี่น้องไปไปกินกาแฟกาแฟก่อนไป จอดซื้อไส้กรอกก่อนนะคะ อยากกินไส้กรอก กินไส้กรอกขนมปังเพราะอยากเป็นแซนด์วิชนะคะ
With salade.
ทางโทเว สิโอเค อืมแบบ อร่อย ขนมปัง ครับข้าวเหนียว
Voilà. C'est parti.
Pas fatigué, toi?
Non. Maintenant j'ai mangé, c'est bon.
โอเค ไป
Après soixante mètres, tenez la gauche. Tenez la gauche.
เบิ่งโทเวของเขา สามเลนพี่น้องก็เลยขับง่ายจ้ะ สบายชิวๆไปเรื่อยๆฮอดแล้วพักโรงแรมอีกหนึ่งคืนนะคะ นี่เด้อพี่น้องมาถึงแล้วนะคะ อยู่ลูเบกอยู่โรงแรมไอบิดจ้ะนะคะ อยู่โรงแรมอีกมือนึงเมื่อยขนาดเลย เดี๋ยวขออนุญาตพักผ่อนก็เด้อสะเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวมือไหนจังมารีวิวโรงแรมให้เพิ่งบ่ไหวละเมื่อยแห้งเลยมันนี้ทั้งรถติดทั้งฝนตกแค่สี่ร้อยกิโลใส่เวลาหลายกว่าเมื่อวานนี้เนาะเดี๋ยวเจอกับไอคลิปต่อไปเดี๋ยวจะเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวขออนุญาตไปก่อนนะคะบ๊ายบายขอบคุณค่ะ